สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง Happy Life Podcast by พัฒนะคะ วันนี้พัฒจะมาแบ่งปันจากหนังสือ ขโมยความคิดของคนที่เก่งที่สุดในโลกค่ะ ฝันให้สูงกว่าที่คนอื่นกล้าฝันนะคะ ความลับของคนที่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะคิดใหญ่แล้วก็ฝันใหญ่ แต่เมื่อเราคิดใหญ่แล้วแล้วก็ฝันใหญ่นะคะ ทุกอย่างจะถูกตามมาโดยอัตโนมัติ เช่น ความพยายามเพิ่มขึ้น ความมุ่งมั่นเพิ่มขึ้น ความสำเร็จก็จะมาแบบไร้ขีดจำกัดเช่นกัน พัดเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ฝันไว้ใหญ่มาหลายปีแล้ว แต่ไม่เคยทำสำเร็จเลย เพราะอย่างไร เพราะว่าเราไม่มีความมุ่งมั่น ไม่มีความตั้งใจเพียงพอที่จะทำฝันนั้น หรือว่าเราไม่มีความอยากมากพอที่จะไปถึงปลายทางความสำเร็จนั้น และในระหว่างทางของความสำเร็จนะคะ ฝันแล้วไม่ลงมือทำเพราะอะไร มีอะไรฉุดรั้งคุณอยู่น่ะเหรอคะ เพราะว่าความคิดของคุณค่ะ ความคิดที่เคยล้มเหลวในชีวิตในอดีตอะค่ะ จะมาคอยเตือนคุณอยู่เสมอว่า เฮ้ย แกทำไม่สำเร็จหรอก แกทำไม่ได้หรอก คนอื่นอ่ะเขาทำได้ดีกว่าแก แกจะทำได้หรอ นี่แหละค่ะ มันกลายเป็นเสียงในหัว ซึ่งหลายๆคนเคยเป็นไหมคะ พัดก็เคยเป็นคนนั้นค่ะ แต่วันนี้เมื่อเราฝันใหญ่แล้ว เรากล้าที่จะฝัน แล้วเราให้ความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองนะคะ เมื่อเราเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองนะคะ เราจะสามารถทำตามฝันของเราได้ไร้ขีดจำกัด แม้ว่าจะเจอปัญหา แม้ว่าจะเจอบททดสอบ คุณก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาและบททดสอบนั้นไปได้ พอเราเริ่มฝันแล้วก็เริ่มลงมือทำอะค่ะ โอกาสดีๆก็จะเข้ามาในฝันของเรานะคะ แล้วเราก็จะมีไอเดียใหม่ๆขึ้นมาในทุกๆวันนะคะ แล้วระหว่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ซึ่งพัดจะยกตัวอย่างของพัดนะ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วที่กล้าออกมาทำพอดแคสต์ให้ทุกคนนะคะ เพื่อส่งพลังใจให้กับทุกคน นี่ก็คือฝันของพัดนะ ที่อยากจะเป็นดีเจในวัยเด็ก แล้ววันนี้พัดสามารถมีช่องของพัดเองได้ Happy Life Podcast เป็น เป็นช่องที่พัดตั้งใจมาก เพราะพัดอยากจะส่งความสุขให้กับทุกคน แล้วก็ส่งพลังใจให้ทุกคนในทุกๆเช้า ก่อนไปทำงานนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำฝันของตัวเองให้เป็นจริง โดยการที่เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง แล้วเชื่อว่าฉันทำได้ ฉันคือคนสำเร็จ ฉันสามารถทำอะไรก็ได้ค่ะ